ครับผมช่างเอกลพบุรีนะครับวันนี้ เราจะมาพูดถึงงานปืนเล็กนะครับปืนรุ่น 70 เซนติเมตรนะครับของค่ายเอกลพบุรีนะครับ ปืนรุ่น 70 เซนเนี่ยของค่ายช่างเอกลพบุรีเนี่ย ความยาวตัวปืนนะครับตัวปืนตั้งแต่ หน้าปลายปืนยันท้าย support นะครับอยู่ที่ 70 เซนยาวรวมลูกเนี่ย 90 เซนนะครับ เป็นปืนยิงระยะสั้นนะครับปืนยิงระยะสั้นเป็นรุ่นรองท็อปของค่ายเอกลพบุรีนะครับไอตัวนี้ก็การทำงานของปืนเนี่ยนะครับ ปืนเนี่ย ก็จะสร้างมาเพื่อที่จะคำนวณมาให้มันเป็นปืนยิงระยะสั้นนะครับปืนยิงระยะสั้นแล้วก็ใช้ในงาน ค่อนข้างที่จะในที่แคบๆได้น้ำขุ่นได้นะครับแล้วก็น้ำใสได้นะครับ หลายท่านก็จะสั่งให้สั้นกว่านี้ผมไม่แนะนำนะครับก็คือว่าการคำนวณของเราเนี่ยเราคำนวณมาได้70เซนเนี่ยมันค่อนข้างมาตรฐานนะครับเขาบอกว่าปืนยาวช่าง70เซนยาวไปท่านลองปืนยาวเนี่ยเป็นปืนแรงนะครับยาว70เซนเนี่ยการคำนวณยางจากตรงเนี้ยแรงดึงยางเนี่ยมาหาสันหาตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะทำหน้าที่ได้สมดุลมันนะครับเพราะว่าเราคำนวณจากแรงยางนะครับแล้วก็ค่อยตัดปืนขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ดูนะครับให้เปลี่ยนวิธีการยิงปืนนะครับถ้าคิดว่าปืนยาวนะครับลองดูวิธีการจับปืนของช่างเอกลพบุรีนะครับ ให้กำปืนข้างในนี้ครับแล้วก็ถอยลงไปอยู่ที่ชายเข็มขัดท่านดูนะครับเนี่ย ท่านดูนะครับปืนจะสั้นลงไปทันทีเลยเห็นไหมครับ เวลาท่านนอนอยู่น้ำเนี่ยปืนจะสั้นลงไปทันทีเลยยิงได้ไหมครับเวลาปลาว่ายหนีแล้วก็ค่อยยืดปืนออกไปถ้าจะยิงลักษณะนี้น้ำขุ่นดูการกดไกนะครับ ยิงได้ไหมครับเนี่ยยิงได้ครับปลายสอน ก็ยังอยู่ที่หน้าอยู่เลยครับไม่ต้องห่วงครับก็ยังยิงได้นะครับสั้นกว่านี้มันไม่แรงนะครับ แล้วก็ หลายๆคนถามผมมานะครับโทรมาถามผมว่า ช่างเอกลพบุรีปืนช่างเอกลพบุรีที่ราคา600-700ปืนช่างเอกลพบุรีไม่มีราคา600-700นะครับ ก็ท่านดูระบบไกนะครับ ระบบไกเนี่ยเกิน600-700นะครับระบบไกแล้วตัดด้วยเลเซอร์นะครับเป็นสเตนเลส304หนา6มิลนะครับแล้วก็เจาะ port สำหรับงานดีไซน์ออกแบบแฟชั่นนะครับ ลูกดอกนะครับเป็นเหล็ก PCY ที่ผิวเกลี้ยงกลมนะครับไอตัวเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะทนคงทนแข็งแรงขนาด 5.2 กับ 5.5 ปืนเล็ก 5.2 ปืน 90 5.5 นะครับเงี่ยงพับเนี่ยตัดเลเซอร์นะครับเฉพาะอุปกรณ์ชุดเนี้ยยางเชือกนะครับ กิ๊บลูกหมุนนะครับทุกอย่างมากกว่า700เลยครับยังไม่รวมคุณค่าของไม้สักทองนะครับไม้สักทองเนี่ยเรารู้กันอยู่ว่า มูลค่ามันค่อนข้างสูงนะครับยังจะบวกต้นทุนอื่นๆอีกนะครับไม่ได้เลยครับ600-700นะครับ โอเคครับ งานปืนเล็กเนี่ยนะครับตัวนี้ ยางจะเอายางของ90เซนมาใส่นะครับเผื่อไว้ให้อันนี้ปืนตัวนี้เป็นปืนเด็กรุ่นน้องครับก็มีแกะโลโก้ให้นะครับแกะรุ่นให้นะครับ ตัวเนี้ยก็จะใส่ยางของ90ไปให้น้องมันเผื่อว่าน้องมันจะตัดใส่ได้แต่จริงๆแล้วน้ำหนักยางตัวเนี้ยคือ20กิโลกรัมต่อเส้นนะครับของปืน70เซนนะครับ3เส้นเนี่ยก็จะได้60กิโลกรัมนะครับแรงดึง นะครับเดี๋ยวลองยิงดูปืนเล็กนะครับ ปืนช่างเอกลพบุรีรับประกันเรื่องระบบไกการลั่นให้นะครับ ปืนเราน่าจะค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องใช้ safe แต่ลูกค้าก็ต้องระวังนะครับเนี่ยอยู่ลักษณะนี้นะครับลองยิงถัง เหล็กถังสังกะสีนะครับ เนี่ยครับถังขยะลองดูเพราะผมคิดว่าถ้าเราทดสอบด้วยยิงกับแผ่นโลหะเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับกรณีเราจะได้รู้ว่าเงี่ยงเรานะครับหัวลูกดอกเราทนไหมด้วยนะครับแล้วก็ยางเราถึงน้ำหนักไหมนะครับถ้ายิงถังเข้าปลาก็หมดครับยังไงก็เข้านะครับเพราะว่าเนื้อปลามันนิ่มกว่านะครับลองดูยิงจากระยะการทำงานของปืนสั้นนะครับปืนเล็ก70เซนนะครับก็ทำหน้าที่ของมันได้ประมาณ เมตรถึงเมตร50ถึง2เมตรนะครับมากกว่านั้นยิงเข้าจริงนะครับแต่จะทะลุไหมผมตอบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไกลเกินระยะของมันการทำงานมันเกินหน้าที่มัน นะครับก็เอาดูลองยิงดูด้วยระยะของน้ำหนักแรงยางนะครับลองยิงถังดู นะครับ ถังก็ค่อนข้างหนานะครับ แผลเนี่ยมันกล้องดูแผลครับ แผลเข้านะครับ แล้วก็ตัวนี้เราย่นถ้าตัดยางของ70เซนเนี่ยก็จะได้สูตรเงี้ยงพับยังใช้ได้ปกติเลยครับ เหล็กก็ค่อนข้างที่จะทนนะครับขณะที่คิดว่าห่วงเรื่องเหล็กนะครับเหล็กมันทนมาก นะครับแล้วก็ ถ้ามันหักงอหรือว่านั่นเปลี่ยนได้ครับราคามันไม่แพงเท่าไหร่นะครับสำหรับต้นทุนเหล็กนะครับไม่ต้องไปตะนี่เหล็กแล้วครับอุปกรณ์พวกนี้มันใช้แล้วคุ้มเหมือนสายเอ็นที่ตกปลาครับเวลามันจะขาดท่านก็ต้องซื้อเปลี่ยนเหมือนกันนะครับโอเคครับเชือกก็เหมือนกันนะครับแล้วก็งานปืนเล็กต่อไปเราทำ support หมดนะครับ support ตัวนี้หมดนะครับ โอเคครับก็รีวิวปืนงานปืนเล็กช่างเอกลพบุรีนะครับเดี๋ยวผมจัดภาพนิ่งใส่ ไปให้ชมนะครับมุมสวยๆของปืนก็ ท่านใดที่มองหากีฬาแบบนี้นะครับหรือว่าจะมีอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับไปเป็นตัวเลือกที่ท่านจะเอาไปใช้ทั้งยิงปลาหรือว่าก็เอาไป เล่นสนุกนะครับคือดำน้ำด้วยแล้วก็อาจจะถือปืนลงไปด้วยนะครับก็โทรหาได้นะครับแล้วก็งานผมเป็นงานสั่งทำเนี่ยครับงานก็สั่งทำตามออเดอร์ลูกค้าหมดเลยครับ เพราะว่าช่างเอกลพบุรีจะไม่ค่อยมีสต็อกนะครับเพราะว่างานมันจะ run ทำตามคิวของลูกค้านะครับไงก็ฝากปืนเล็ก70เซนนะครับของงานช่างเอกลพบุรีด้วยครับมาค่ายปืนไม้สัก นะครับโอเคครับ